เจ็ด ไอเทมต้องมีต้อนรับวิถีชีวิต New Normal สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Toptrend ช่วงนี้คงจะไม่มีอะไรเป็นกระแสติดเทรนด์เท่ากับชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ซึ่งก็แน่นอนครับ หลังจากที่เราได้ผ่านอะไรมาเยอะแยะ ก็ถึงเวลาที่เราจะค่อยๆ ปรับชีวิตของเราให้เป็นวิถีชีวิตใหม่ที่ทั้งสบายและปลอดภัยขึ้น ซึ่งก็พอดีกับที่ทาง BaNANA ของเรา จัดโปรโมชั่นสินค้าลดราคามากมาย เพื่อต้อนรับชีวิต New Normal ของทุกคนครับ ต้องบอกเลยครับว่ามีครบทุก category ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกรูปแบบ แต่วันนี้เราขอจัดมาสัก เจ็ด ชิ้นกับ เจ็ด ไอเทมที่ต้องมีต้อนรับวิถีชีวิต New Normal จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย Philips Hue Starter Kit ชีวิตแบบ New Normal เนี่ย เราคงจะต้องอยู่บ้านกันมากขึ้นใช่ไหมล่ะครับ ทำงานที่บ้านบ่อยขึ้น ก็ถือเป็นโอกาสดีเลยครับ ที่เราจะเริ่มอัปเกรดบ้านของเราให้กลายเป็นแบบ Smart Home เริ่มต้นด้วย Philips Hue Starter Kit เซ็ตโคมไฟเปลี่ยนสีอัจฉริยะ สัมผัสแสงสีที่มีคุณภาพสูงด้วย สิบหก ล้านสี และแสงสีขาวที่ปรับแต่งได้ สามารถตั้งเวลาอัตโนมัติได้โดยใช้แอปพลิเคชัน Philips Hue สร้างสรรค์แสงสีเพื่อให้เหมาะกับกิจกรรมภายในบ้าน ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากได้ไฟสีผ่อนคลายในยามพักผ่อน หรืออยากจะได้ไฟสีแดงสดใส ยามออกกำลังกายอยู่บ้านก็เซ็ตได้ตามใจ แถมยังมีระบบตั้งเวลาเปิดปิดผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตหมดห่วงเรื่องลืมปิดไฟไปได้เลย ที่สำคัญยังประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ และทีเด็ดเลยสำหรับตัวนี้ก็คือมีของแถมครับ ซื้อ Philips Hue Starter Kit รับฟรีไปเลย Google Nest Mini มูลค่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เอาไปคู่กับ Smart Home กันได้อย่างดีเลยครับ Philips Hue Starter Kit ลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Google Nest Mini มูลค่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท Fender Indio Bluetooth Speaker มาเสริมความเป็น smart home ของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยลำโพงบลูทูธ Fender Indio นอกจากรูปลักษณ์ที่มีลักษณะพรีเมียมแล้ว แค่วางอยู่ในบ้านของคุณก็สวย ยังมีฟังก์ชันการใช้งานแบบแน่น ๆ ทั้งพลังเสียงที่จัดเต็ม รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ใช้พูดคุยโทรศัพท์ ขณะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้สบาย ใช้เป็นแบตเตอรี่สำรอง เพื่อชาร์จอุปกรณ์อื่น ๆ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี รวมถึงเชื่อมต่อและสั่งงานด้วยเสียงกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ ลดราคากันขนาดนี้ต้องจัดแล้วล่ะครับ Fender Indio Bluetooth Speaker ลดเหลือ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Lenovo IdeaPad S สามสี่ศูนย์ Intel Core ไอ เจ็ด อย่างที่บอกว่าในยุค New Normal แบบนี้ เราต้องพร้อมทำงานแบบทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นอุปกรณ์ที่ทำงานได้หลากหลายนั้นสำคัญมาก เราขอแนะนำ Lenovo IdeaPad S สามสี่ศูนย์ โน้ตบุ๊กตัวแรงที่ตอบโจทย์การทำงานทุกรูปแบบ การันตีด้วยขุมพลัง Intel Core ไอ เจ็ด Generation ที่ สิบ รวมไปถึง RAM แปด กิกะไบต์ และหน่วยความจำแบบ เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ กราฟิกการ์ดเป็น Intel Iris Plus Graphics จี เจ็ด รวมถึงมี Windows สิบ ของแท้มาให้ด้วย เรียกได้ว่าตัวนี้เอาไว้ใช้งานได้ครอบคลุม ทั้งทำงานและบันเทิง แบบจบๆกันไปเลยครับ Lenovo IdeaPad S สามสี่ศูนย์ Intel Core ไอ เจ็ด ลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Airwheel SE สาม mini คุณคงจะได้ยินอุปกรณ์อัจฉริยะมาหลายรูปแบบแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่รับรองเลยว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีกระเป๋าเดินทางอัจฉริยะด้วย กับ Airwheel SE สาม mini สกูตเตอร์กระเป๋าเดินทางที่คุณสามารถขับขี่มันไปได้ทุกที่ ฟังไม่ผิดครับ มันขับได้จริงๆ นอกจากจะเอาไว้ใส่สัมภาระแล้ว ยังเป็นพาหนะเคลื่อนที่ให้คุณได้ด้วย ตัวโครงสร้างจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง ทนทานต่อการกระแทก สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ รับน้ำหนักได้สูงสุด แปดสิบ กิโลกรัม หมดสมัยการลากกระเป๋าหนักๆไปแล้วครับ เปลี่ยนมาใช้สกูตเตอร์กระเป๋าเดินทางแล้วจะติดใจ Airwheel SE สาม mini ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท Maserati แปดจุดศูนย์ Folding e-Scooter ยังคงอยู่กับอุปกรณ์ที่มีพาหนะเดินทางกันอยู่นะครับ ยังคงอยู่กับอุปกรณ์ที่มีพาหนะเดินทางกันอยู่นะครับ คราวนี้เป็นแบบ Maserati แปดจุดศูนย์ Folding e-Scooter สกูตเตอร์ไฟฟ้า ขนาดล้อ แปดจุดศูนย์ นิ้ว น้ำหนักเบา พับได้ ทำความเร็วสูงสุด สามสิบสอง กิโลเมตร ต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย มาสร้างสังคมไร้มลภาวะในแหล่งที่อยู่ของคุณ โดยสกูตเตอร์ไฟฟ้าสิครับ ขับง่ายปลอดภัย แถมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบบนี้ เท่ไปเลยครับ Maserati แปดจุดศูนย์ Folding e-Scooter ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Garmin Vivomove เอช อาร์ การดูแลสุขภาพในยุคนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ซึ่งบางอย่างเราก็สามารถสังเกตอาการตัวเองได้ แต่บางอย่างมันก็ไม่แสดงออกมาให้เราเห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องใช้อุปกรณ์ช่วยกันสักหน่อย และสมาร์ทวอชถือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับ เราจึงขอแนะนำ Garmin Vivomove เอช อาร์ ที่ฟังก์ชันเรื่องสุขภาพเนี่ยจัดมาแน่น ๆ เลย วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจจับความเครียดตลอดทั้งวัน ช่วยเตือนให้พักผ่อน จัดการความเครียดได้ง่ายดาย รวมถึงฟังก์ชันเรื่องออกกำลังกายที่พูดกันไม่หวาดไม่ไหว เอาเป็นว่าใครอยากได้สมาร์ทวอชไว้เป็นตัวช่วยดูแลสุขภาพ จัดตัวนี้ได้เลย Garmin Vivomove เอช อาร์ ลดเหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด มาปิดท้ายกันด้วยอุปกรณ์ที่ทุกคนต้องมีกันอยู่แล้ว นั่นก็คือสมาร์ทโฟน ซึ่งในวิถีชีวิต New Normal แบบนี้ เราอยากจะแนะนำตัวที่คุ้มๆ ใช้งานได้หลากหลาย นั่นก็คือ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ในรุ่น RAM แปด กิกะไบต์ และ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวนี้อย่างแรกเลยคือไว้ใจในการเล่นเกมได้เลย รวมไปถึงหน้าจอที่ใหญ่สามารถทำงานแก้ขัดได้เหมือนกัน Edit ไฟล์ Word หรือ Excel ก็สามารถทำได้ เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งการทำงานและบันเทิง เอาไว้ถ่ายคลิปลง YouTube แบบ Content Creator ก็ทำได้เหมือนกันด้วยฟังก์ชันถ่ายวิดีโอเทพๆวัยรุ่นชอบเลยนะครับแบบนี้ ใครที่กำลังหาตัวคุ้มๆ แนะนำตัวนี้เลยครับ ซื้อกับทาง BaNANA ของเราของแถมเพียบเลย Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด แรม แปด กิกะไบต์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีประกันเครื่องเพิ่ม สอง ปี ประกันจอแตก หนึ่ง ปี พร้อมเซ็ตบล็อก Power Bank หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์และลำโพงบลูทูธ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับไอเทมที่ต้องมีในชีวิต New Normal บอกเลยนะครับว่านี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนของร้าน BaNANA เรา จัดมากันแบบเพียบพร้อม ใครที่อยากรู้ว่ามีอะไรลดกระหน่ำต้อนรับ New Normal กันบ้าง ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ และหากใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลยนะครับ หรือบางอย่างก็ช็อปออนไลน์ได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ